ยังเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำ ผมคิดว่าผมบริสุทธิ์ เดอะหมุนครับเชื่อว่าตัวเองเนี่ยยังมีอนาคตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและยืนยันไม่เคยทำร้ายร่างกายเธอเลย ล่าสุดทางแอนโทนีครับปีกจอหมุนของแมนยูยืนยันว่าเขาไม่หวั่นเกรงนะว่าจะหมดอนาคตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแม้ถูกตั้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายหญิงสาวถึง 3 คนก็ตามนะครับ กาเบรียล่าคาวาลินครับอดีตแฟนสาวของแอนโทนีเนี่ยเปิดเผยว่าเธอถูกแอนโทนีทำร้ายถึง 4 ครั้ง และล่าสุดมีสาวเพิ่มอีก 2 คนก็คือเรซาเดอเฟรสตาร์แล้วก็อิงกฤษลาน่าอ้างว่าเคยโดนทำร้ายร่างกายเหมือนกัน แอนโทนีให้การปฏิเสธครับแต่เขาถูกทีมชาติบราซิลหันชื่อออกจากโปรแกรมทีมชาติเดือนกันยายนนี้แล้ว แต่ฝั่งแมนยูยังไม่ได้ดำเนินการอะไร เนื่องจากการสอบสวนของตำรวจยังคงดำเนินต่อไป เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยแมนยูตัดสินว่าเมสันกรีนวูดไม่สามารถลงเล่นให้กับแมนยูได้อีก แม้ว่านักเตะจะพ้นข้อกล่าวหาพยายามข่มขืนแล้วก็ทำร้ายร่างกายก็ตาม แต่ว่าแอนโทนีครับไม่กังวลเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองและยังมั่นใจว่าเขาจะถูกตัดสินว่าไม่มีความผิดอะไร ล่าสุดทางแอนโทนีให้สัมภาษณ์ทางน้ำตานะครับกับสถานีโทรทัศน์บราซิลเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาว่า มันไม่ได้อยู่ในความคิดของผม ผมรู้ความจริงดี และมันจะถูกปรากฏ ผมรู้ว่ามีคนจำนวนมากอยากทำลายชีวิตผม แต่ความจริงจะถูกปรากฏ เมื่อพูดถึงความรุนแรงต่อเพศหญิงเนี่ยแอนโทนีก็บอกว่า ผมไม่สนับสนุนเรื่องนี้เลย มันไม่ถูกต้อง ผมมีแม่พี่สาว และผมก็ไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับพวกเขาด้วย ทางคาวาลินเนี่ยอ้างว่าเธอโดนแอนโทนีทำร้ายร่างกายหลายอย่างนะครับ แต่แอนโทนีเนี่ยออกมาตอบโต้ว่า ผมไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวเธอเลย ผมเสร็จจากการซ้อมตอนเช้า แล้วก็ขึ้นรถเพื่อไปหาเธอที่โรงแรม เราทานข้าวกลางวันด้วยกัน เราคุยกันตามปกติ ทุกอย่างเป็นปกติสิ่งที่ทำให้เธอไม่พอใจคือ ผมบอกว่ามีธุระสำคัญและต้องไปแล้ว นั่นคือจุดเริ่มต้นของการทะเลาะวิวาท เธอโกรธมาก เธอขว้างแก้วจานจนแตกกระเจิงหมด แต่ผมเข้าไปสวมกอดเธอและบอกให้เธอใจเย็นๆ ผมไม่ได้ทำร้ายเธอเลย อันนี้คือสิ่งที่แอนโทนีให้สัมภาษณ์ทางน้ำตานะบอกว่าเขาไม่ได้ทำร้าย เขาไม่ได้ทำร้ายจริงๆ ผมอยากจะดูแลเธอ แต่เธอกลับหัวร้อนอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆครับผม